สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมจะพาทุกท่านมาที่ อำเภอแก้งสนามนาง อำเภอแก้งสนามนาง เป็นอำเภอ อยู่ในจังหวัด นครราชสีมานะครับ สำหรับที่ตั้งที่ว่าการอำเภอแก้งสนามนาง ก็ตั้งอยู่ที่ถนนนิเวศรัตน์ตำบลแก้งสนามนาง อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา รหัสไปรษณีย์ สามศูนย์สี่สี่ศูนย์ นะครับ อำเภอ แก้งสนามนางนะครับ ก็คำว่าแก้ง เป็นภาษาท้องถิ่น ที่ใช้กัน ของภาคอีสานนะครับ แก้งก็หมายถึงแก่งหินกลางลำน้ำนะครับ ชุมชนที่ประกอบ กันขึ้นมาเป็นอำเภอแก้งสนามนาง ในทุกวันนี้ มีความสำคัญในฐานะ ที่ในอดีต อาณาบริเวณนี้เป็น ท่าสำหรับ ข้ามแม่น้ำชี เพื่อเดินทางต่อไปติดต่อสัมพันธ์กับ ระหว่างผู้คนในเขตการปกครอง เมืองชัยภูมิ กับผู้คนในเขต บัวใหญ่นะครับ สมัยนั้น ของเมืองโคราช ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อหรือไปมาหาสู่ ค้าขาย หรือว่าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ชุมชนที่เป็น ท่าข้ามลำน้ำชี ดำเนินความสำคัญเรื่อยมา จนมาถึงยุคที่มี รถไฟวิ่งมาถึง กลางภาคอีสาน การนำสินค้าจากจังหวัดชัยภูมิเข้าสู่เมืองหลวง ก็จะลำเลียงข้ามแม่น้ำชี มาขึ้นรถไฟที่ อำเภอบัวใหญ่ ในปัจจุบันนะครับ เพื่อส่งเข้ากรุงเทพ ต่อมารัฐบาล เข้าไปพัฒนาสร้างถนนลูกรัง และสร้างสะพานเหล็ก ข้ามลำน้ำชี ให้เป็นอีกเส้นทางหนึ่ง เพื่อใช้ติดต่อกันระหว่าง จังหวัดชัยภูมิกับ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ และใช้เป็นเส้นทางลำเลียงสินค้าจาก ชัยภูมิสู่กรุงเทพ ด้วยนะครับ โดยนำมาบรรทุกรถไฟที่ สถานีรถไฟบัวใหญ่ จนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม ก็รื้อสะพานเหล็กสร้างใหม่เป็นสะพานคอนกรีต ปัจจุบันถนนสายนี้กลายเป็นทางหลวง หมายเลขสองศูนย์สองนะครับ นะครับหมายเลขสองศูนย์สอง ก็อยู่ด้านหน้าเรานะครับทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สองนะครับ นะครับ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปตามทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สองนะครับ ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สองก็ ไปถึง จังหวัดชัยภูมินะครับ สำหรับท่าที่ใช้ข้ามแม่น้ำนี้นะครับมัก มีชื่อตามแก่งหิน น้ำน้ำตื้นที่ขวางอยู่ทางกลางลำน้ำนะครับในอาณาบริเวณ ชุมชนนั้น ดังเช่นท่าข้าม แก้งโกพวกนี้นะครับแก่งต้นตะโกพวกนี้นะครับ จึงเป็นข้อสังเกตให้เห็นว่าที่ชุมชนที่ตั้งอยู่บริเวณแก่งทั้งสองนี้จะมีชื่อตามชื่อแก่งว่าหมู่บ้านนะครับแก้งขาม และหมู่บ้านแก้งโกพวกนี้นะครับ บ้านแก้งขามก็ถือเป็นตลาดการค้าขนาดย่อมทีเดียว และยังเป็นตลาดรับซื้อปอจากฝั่งชัยภูมิ เพื่อส่งไปบรรทุกรถไฟ ที่บัวใหญ่ด้วย ฉะนั้นจึงเป็นท่าข้ามที่มีความสำคัญ ทางเศรษฐกิจ มาแต่อดีตและยาวนานมาจนถึงทุกวันนี้ ห่างจากตลาดแก้งขามเพียง สิบสาม กิโลเมตร ยังมีชุมชนขนาดใหญ่ ริมฝั่งน้ำชีอยู่อีกชุมชนหนึ่ง ที่มีความสำคัญ ในฐานะท่าข้ามที่สำคัญ ไม่แพ้กันมาแต่อดีตที่นี่ก็คือ ที่ตั้งของ บ้านแก้งสนามนาง หมู่บ้านหรือชุมชนแห่งนี้ เรียกขนานนามตามชื่อของแก่งหินเหมือนชุมชนอื่นๆแต่ด้วยเหตุที่เป็นแก่งหินขนาดใหญ่ กลางลำน้ำชีที่ ยามหน้าแล้งน้ำลด สาวๆหนุ่มๆก็มักจะพากันลงเล่นน้ำที่แก่งนี้ เป็นที่สนุกสนาน จึงเรียกชื่อชุมชนนี้ว่า แก้งสนามนาง ปัจจุบันเกาะแก่งต่างๆที่กล่าวมา ไม่มีให้เห็นกันแล้ว เนื่องจากลำน้ำเกิดการเปลี่ยนแปลงและตื้นเขินในบางช่วง อำเภอ แก้งสนามเดิมมีฐานะเป็นตำบล อยู่ในความปกครองของอำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ก็ได้แยกพื้นที่ตำบล แก้งสนามนาง ตำบลโนนสำราญ ตำบลบึงพะไล และตำบลศรีสุขมาตั้งเป็น กิ่งอำเภอแก้งแก้งสนามนาง ขึ้นกับอำเภอบัวใหญ่ วันที่ สิบสอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตั้งตำบล บึงสำโรง แยกออกจากตำบล บึงพะไล ตำบลแก้งสนามนาง และตำบลศรีสุข วันที่ สี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ยกฐานะเป็นอำเภอแก้งสนามนาง สำหรับที่ตั้งและอาณาเขต ด้านทิศเหนือก็ติดกับอำเภอเมืองชัยภูมิ และอำเภอคอนสับ อำเภอคอนสวรรค์ของจังหวัดชัยภูมิ ด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น และอำเภอบัวใหญ่ ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอบัวใหญ่และอำเภอ บ้านเหลื่อม ทิศตะวันตกติดกับอำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ การแบ่งเขตการปกครอง การปกครองส่วนภูมิภาค อำเภอแก้งสนามนาง แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น ห้า ตำบล ห้าสิบหก หมู่บ้านนะครับ ก็ได้แก่ หนึ่ง ตำบลแก้งสนามนาง สอง ตำบลโนนสำราญ สาม ตำบล บึงพะไล สี่ ตำบลศรีสุข ห้า ตำบลบึงสำโรง ส่วนการปกครองส่วนท้องถิ่น ท้องที่อำเภอแก้งสนามนาง ก็ประกอบไปด้วย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ห้า แห่งก็ได้แก่ หนึ่ง เทศบาลตำบล บึงสำโรง ก็ครอบคลุมพื้นที่ตำบล บึงสำโรงทั้งตำบล สอง องค์การบริหารส่วนตำบลแก้งสนามนาง ครอบคลุมพื้นที่ตำบลแก้งสนามนางทั้งตำบล สาม องค์การบริหารส่วนตำบล โนนสำราญ ครอบคลุมพื้นที่ตำบล โนนสำราญทั้งตำบล สี่ องค์การบริหารส่วนตำบล บึงพะไล ก็ครอบคลุมพื้นที่ตำบล บึงพะไลทั้งตำบล ห้า องค์การบริหารส่วนตำบล ศรีสุข ครอบคลุมพื้นที่ตำบลศรีสุขทั้งตำบล นะครับ เราก็เดินทางอยู่บนทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สองนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นจังหวัดชัยภูมินะครับ เดินทางไป ทางจังหวัดชัยภูมิ สำหรับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์สองก็เป็นทางหลวงแผ่นดิน สายชัยภูมิเขมราชนะครับ เป็นทางหลวงแผ่นดิน แนวตะวันตกถึงตะวันออก มีระยะทางตลอดทั้งสาย สามร้อยแปดสิบจุดหกห้าสาม กิโลเมตร ผ่านจังหวัดต่างๆ ก็ได้แก่ เริ่มจากจังหวัดชัยภูมิ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดยโสธร จังหวัดอำนาจเจริญ และจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็คือเริ่มนับหลักกิโลเมตรที่ศูนย์จากแยกวงเวียนหน้าวัดชัยประสิทธิ์ในเขตเทศบาลเมืองชัยภูมินะครับ อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ เข้าเขตนครราชสีมานะครับ โดยผ่านอำเภอแก้งสนามนางนะครับ อำเภอบัวใหญ่นะครับ อำเภอศรีดา อำเภอปะทาย เข้าเขตจังหวัดบุรีรัมย์ โดยผ่านอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ อำเภอพุทธไทยสงฆ์ เข้าเขตจังหวัดมหาสารคาม โดยผ่านอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย เข้าเขตจังหวัดร้อยเอ็ด โดยผ่านอำเภอปทุมรัตน์ อำเภอเกษตรวิสัย อำเภอสุวรรณภูมิ อำเภอพนมไพร เข้าเขตจังหวัดยโสธร โดยผ่านอำเภอเมืองยโสธร อำเภอป่าติ้ว และเข้าเขตอำนาจเจริญ โดยผ่านอำเภอเมืองอำนาจเจริญ อำเภอปทุมราชวงศา และเข้าเขตจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สิ้นสุดในเทศบาลตำบลเขมราช อำเภอเขมราช จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สำหรับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์สองนะครับ ในช่วงที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยถึงอำเภอเมืองยโสธร ก็ได้ถูกกำหนดเป็นทางหลวงเอเชียสายหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ